จะบอกไปข้างแล้วดูคลิปนี่ไงที่ฉันติด
เนี่ย
ที่ฉันติดที่ฉันติดเหรอ
เจ๊ติดตัวจริงเป็นไงบ้างแม่
น่ารักมีพวงมาลัยมาให้
โอ้ย
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
นี่
เดี๋ยวให้
ไม่เยอะหรอกแต่
อันนี้แม่
ไม่เป็น
อยากให้
ไม่รู้เรื่องหรอกเขา FC นี่ FC
อ๋อให้น้อยให้มากไม่เป็นไรแม่แค่มาก็ดีใจตายแล้ว
เอาลูกถ่ายถ่ายหน่อย
ถ่ายรูปเลยอ่ะ
เอาถ่ายละ
เคยอยู่ไหมจ๊ะ แต่เคยโอนมาลัยออนไลน์ไปให้
อ๋อ
ตอนที่ไป
นี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมแม่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อจำเรียงค่ะ
จำเรียน
อยู่ในเพจบ้านฮักจำเรียง
บ้านหนองแวง
อืม
จำเรียงที่วานิชเคยอยู่แค่บ้านฮัก
ติดตามน้องตั้งแต่ตอนไหนครับ
ตั้งแต่มาออดิชั่น ตอนแรกดูอุ๋งอิงใช่ไหมแต่อุ๋งอิงน้องเขารวยแล้วแต่น้องนี่ยังไม่รวย
อ๋อ ครับผม ก็รักทั้งสองคน
รักของคนรักหมดแล้วรักคุณด้วย
อ่า อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วทำไมน้องน้องมีเสน่ห์ตรงไหนอ่ะ
ใช่ ก็ซื่อๆดีน่ารักอ่ะ
เออแล้วเห็นการพัฒนาของน้องรู้สึกยังไงบ้างเห็นพัฒนาการของน้องเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะ ก็ใช่เพราะว่าจะเม้นไปว่าต้องมีครูนะเราไม่ได้แข่งกับคนอื่นเราแข่งกับตัวเอง
อ่าอ่า
เนาะเป็นอย่างนั้น
อ่า
แข่งกับตัวเองไม่ได้แข่งคนอื่นคือใครจะว่ายังไงจะแซวไง
ครูวัยเกษียณ
อ๋อ
ครูวัยเกษียณ
เป็นครูเกษียณด้วยอ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครว่าเราก็ไม่ต้องสนใจเพราะเราแข่งกับตัวเองเราทำเพื่อครอบครัวเนาะ
อ่า ใช่ครับเนาะ
ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ใช่
หนองแวงวัฒนานครที่อยู่เนี่ยหนองแวง
โอ้ ใน YouTube ชื่ออะไรครับช่องชื่อ
ไม่รู้เป็น
YouTube
เพจที่เป็นบ้านฮักอะเข้าบ้านฮักชื่อจำเรียงสุทธิวณิช
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็จะมีเม้นไปบางครั้งก็จะเม้นไปเนาะ
อ่า
ไม่ FC จะจำได้เหรอเธอ
เออ
ไม่จำได้เห็นข้างหลังรู้เลยสองคนนี้ไปด้วยกันบ่อย แถวนี้นะ
เห็น
เห็น
<laughs> เป็น
ไหม
บ่อย
ไงดู
FC จะรู้
คลิปแล้วเป็นยังไงบ้างตัวจริงกับตัวปลอม
เขาน่ารักไงหลานยังว่าน่ารัก
โอ้
อย่างนี้เองย่าถึงติดด้วยไงน่ารักน่ารักแล้วก็
อืม ว้า
ที่จริงมีอยู่ทางหลวงใกล้ๆนะไม่ไปมาทางนี้เนี่ยทางหลวงก็มีหมอลำ
ว้าย
ไม่แล้วก็ดีที่แบบว่ามีคนสอนน้องไง
ใช่ครับ
มีครูสอนดีแล้วน้องก็สนใจ มีคนรักเยอะ
อืม ครับ
อย่างแบงก์ก็แต่งตัวให้น้องแล้วก็ใครพี่ไอซ์เธอน่ะละ
เออ เออ
แล้ววันนี้จะเริ่มเล่นกี่โมงเนี่ยกี่ทุ่ม
3 ทุ่มตรงนะครับ
เนี่ย เวทีมาช้าไหม
พอดีรถเกิดอุบัติกดรถเสียคันหนึ่งแล้วก็มาช้า
ธรรมดานี่ที่ดูในคลิปเนี่ยบ่ายเนี่ยเสร็จแล้วตั้งเสร็จแล้ววันนี้อะไรว่ารถยังเต็มอยู่เลย
เสร็จแล้ว ใช่ครับ รถมารถเสียคันหนึ่ง ผมก็ไปรับมาเมื่อกี้ไปรับคอนวอยมาเลยมาช้าหมดเลย
เดี๋ยวกว่าจะไปอยู่ลำเพลินโชว์เก่งมากเลยนะเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ต้องเก่งและเก่งมากเลย
คือแม่เป็นคุณครูแม่จะรู้อะไรหลายๆอย่างเนาะ
ใช่ ใช่เพราะว่าพอมีคนสอนและตั้งใจก็ต้องได้อย่างนั้นแหละเพราะมีครูสอนเราไม่ได้ไปแบบไก่กาเรามีครู
อืม อืม
อย่าลืมครูคนไหนไม่ลืมครูเจริญทุกคน
ใช่ใช่ครับใช่
สังเกตนะเรื่องจริงนะเธอ
ใช่ แล้วผู้มีพระคุณทุกๆคนด้วย
ไม่ใช่หรอกครูเนี่ยเธอทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าอะไรกระทั่งทำใบสียังมีครู
อ่าใช่ครับ
ครูสังเกตอยู่เกษียณล้วนลูกศิษย์อันไหนที่ลืมบุญคุณไม่เจริญหรอกเธอ
เออ วันนี้ก็มาให้กำลังใจน้องแล้วก็มาเอามาอะไรมาให้น้องแล้วให้น้อยให้มากไม่เป็นไรแค่มาก็ดีใจ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะแต่จะพาจะเลาะไปเลาะไป
ดีใจ เออ
ไม่เยอะ ไม่อยาก
ไปเที่ยวข้างหลังได้นะครับหลังเวทีไปได้
ไม่เป็นไรเจอข้างหน้าแล้วโอเค
อ่
อย่าเลาะไปเลยเดี๋ยวหัวไปชนเหล็กตาหูไม่มี
<laughs>
เพราะว่าคนเยอะแล้ว
ขอบคุณแม่หน่อยแล้ว
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
เจริญเจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง
ฟังลาวไม่เป็นแต่ชอบฟังนะเธอ ชอบ
ผมก็พูดอีสานไม่ได้
เออ
ผมก็พูดอีสานไม่ได้
นี่เขาคนโคราช
คนโคราช
เออโคราชเหรอ
บ้าน เดียวกับพ่อเธอเนาะ
ญาติอยู่ปักธงชัย
บ้านผมก็อยู่ปากธงชัยเหมือนกัน
จริงอ่ะ
ใช่
วังหมีเนี่ยญาติ
อ๋ออยู่ในเมืองนะบางหมีอยู่ในตัวเมือง
นั่นแหละปักธงชัยอยู่วังหมี
เห็นไหมเป็น FC จริงไหมรู้เลยใครอยู่บ้านไหนอะไร
ใช่ <laughs>
แต่ลูกหลานไปเกิดกรุงเทพหมด
ขอบคุณ อ่าอ่า
พ่อแม่อยู่กรุงเทพก็เลยพูดลาวไม่ได้เลย
อ่า
แต่ฟังรู้เรื่อง
อ่า
น่ารักมา
อ่า
ก ใครให้เนี่ย
ที่
เหรอ กล้าใจถึงขนาดซื้อนี่ให้น้องเลยเหรอ
ไม่ใช่น้องตอนเด็กเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้เล่นไงเขาไม่มีเงินซื้อ เออมันไม่กี่บาทหรอกมันก็ราคาแพงเลยแต่ว่า
FC ป่ะดิ
เออ
FC มามองใหญ่เลย
<laughs>
เดี๋ยวข้ามาเล่น FC ป่ะ
เออ
ฮักแพงลำเพลินโชว์แบบ
สา รู้นะขอบคุณมากนะครับ
โอเคจ้า
ครับ ครับครับขอบคุณครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับผม
เดี๋ยวเจอกันหน้าเวที
เป็นไงจ้าเธอ รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ ยี <laughs> มันพูดอะไรไม่ออกใช่ป่ะ
ไม่ใช่แบบว่า เมื่อคืนเนี่ยตอนหนูไปลงเซเว่นหนูไปล้างหน้าใช่ไหม
เออ
แล้วมีคนน่ะมาขอถ่ายรูปหนู
เออ
หนูก็ดีใจนะตะกี้มันบอกค่ะเวลาหนูลงปั๊มหนูเห็นดาราเห็นคนที่หนูติดตาม
เออ เออ เออเออ
พี่คะใช่พี่คนนี้ไหมคะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือมี
เออ ไป
พ่อพ่อแม่แม่มา
ไปแล้วเราหลบลิขสิทธิ์ก่อนแล้วเราหลบลิขสิทธิ์ก่อน <laughs> หลบลิขสิทธิ์ก่อนแล้ว ทุกคน มันลิขสิทธิ์มันแบบตรวจจับแบบร้ายมากนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวไปเอาของกินของพี่อ้อยก่อน เดี๋ยวไปเอาของกินพี่อ้อยก่อนถ่ายพี่อ้อยก่อนเอาของกินให้พี่อ้อยก่อน นะครับก็เนี่ยนะฮะก็คือเป็นความรัก นี่ได้ของกินมาแล้วปะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ไปดูดิ วันนี้มาขายอะไรครับเนี่ย เอามาถ่ายรูปได้เลยมาถ่ายรูปเมลอน ปลูกเองหรือเปล่าครับ
ปลูกเองค่ะ จากโรงเรียนเมลอน
ถ่ายรูปไป มาถ่ายข้างหน้าได้เลยครับเนี่ย เมลอนปลอดสาร
อ่ะพี่วัด
ถือชุบ เห็นป่ะย้อนแสงป่ะ
ย้อนไหม ฮะ
หันหน้าไปฝั่งนู้นก็ได้ไปถ่ายฝั่งนู้นก็ได้
เออไปถ่ายมัน
แล้วก็เห็นรูปเมลอนนั่นแหละ นี่ฟรึบว้าว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนละ รู้สึกยังไงก็รู้สึกดีใจเนาะ
ใช่ค่ะแบบ
มีคนรู้จักเราเยอะขึ้น
หนูอ่ะแค่คนมาทักหนูอะว่าใช่ฮักแพงไหมหนูก็รู้สึกดีใจแล้วที่แบบว่ายังมีคนรู้จักหนูอยู่
ก็นี่แหละเป็นสิ่งที่เราทำมา
บ่แอมสังกะสีบ่ค่ะ
เดี๋ยวเขาคงจะล้อมรอรถเข้ามั้งรอรถลำโพงเข้า รอรถลำโพงเข้าแล้วก็น่าจะเรียบร้อยทุกอย่างอ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้ว
ก็คือว่าเดี๋ยวขนของใช่ป่ะขนของทุกอย่างปุ๊บแล้วก็เอารถหกล้อเข้ารถลำโพงเข้าตาม
มาติดใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
โอ้ยหนูปวดขาหนูย่างหลายนะ
วันนี้ไปไหนกับเธอก็นอนอยู่ทั้งวันเนี่ย
หนูย่างแบบพี่ออดละพาหนูมาย่าง
ฮักแพงบอกว่าฮักแพงอยากว่ายน้ำแต่ฮักแพงว่ายน้ำไม่เป็น
พี่ออดสอนหนูนะ
สอนอะไร
พ่อที่บอกให้หนูไปหาไปน้ำ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปกรุงเทพคอนโดพี่มี
ไปอีหลีบ่ค่ะ หนูอยากไปอีหลี
คอนโดพี่มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนส แล้วก็จะมาคอมเมนต์อะไรมีขอพาชาน้องคนรออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็ผมมีอ่ะ
พี่ออดระวังด้วยจ้ะ
อ๋อไม่มีอะไรเขายึดให้มันตึง ก็ผมมีอ่ะทำไงอ่ะนะผมไม่มีแล้วผมจะพูดทำไม
ขบ
แล้วมาไปหามันจะไม่ได้ยังไม่อีก โอ้ย
เอามาเล่นกับพี่แป้งใช่ไหม
เอาเหอะ
ใช่ยัง
โอ้ยเนาะเนาะย้ำได้จะสีใหญ่เนาะ
ใหญ่แล้วค่ะแต่ไม่อยากเล่น
เอาคืนเงินไม่ได้ใช้อ่ะ
ไม่ได้ใช้ใช่ไหมขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ใช้
จะเรียกให้ไหมล่ะ
พี่ออดแบบหนูล่า
ล่าอะไร
ล่าอีกแล้วเหมือน
คลิปนี้ไม่แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ